สวัสดีค่ะ First Agent จาก Propso นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Tree ลาดพร้าววังหินค่ะ ห้องนี้ห้อง Type Studio ขนาด 30 ตารางค่ะ จากทางเข้านะคะ เดินเข้ามาค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะมีชั้นวางทีวีนะคะ ทีวีเป็น Smart TV ค่ะ ชั้นวางรองเท้า ฝั่งตรงข้ามนะคะ โซฟาขนาด 2 ที่นั่งพร้อมโต๊ะกลางค่ะ โต๊ะทานอาหารนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ เข้าสู่ห้องนอนค่ะ ก็จะมีชั้นวางของนะคะ กั้นเตียงนอนค่ะ ขนาด 5 ฟุตนะคะ มีที่เก็บของปลายเตียงค่ะ ฝั่งปลายเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาด 3 บานประตูค่ะ ภายในนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บานหนึ่งก็จะมีกระจกนะคะ ผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านทึบ 1 ชั้นนะคะ วิวห้องนี้ค่ะ เครื่องปรับอากาศนะคะ ห้องนี้มี 1 เครื่องค่ะ ประตูค่ะ กั้นแยกส่วนระหว่างห้องนอนกับห้องครัวค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ เปิดเข้ามาค่ะ มีซิงค์นะคะ เคาน์เตอร์ built-in ค่ะ เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็กั้นมุ้งลวดนะคะ กับกระจกบานเลื่อนค่ะ กับระเบียงด้านนอก อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ โดยรวมค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ LINE @Propso 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @Propso Facebook @Propso.